โอ้ยวันนี้คือร้อนแถวว่า เฮ้ยทำไมมันสกปรกจังวะเนี่ยดูดิทุกคน โอ้ยไม่ไหวไม่ไหว เดี๋ยวผมกวาดพื้นก่อนนะครับ อุ้ยคนกำลังเข้าตึกนี่มาแป๊บนึงนะ คุณครับคุณครับอย่าเพิ่งเข้าตึกนะครับผมขอบัตรผ่านหน่อยครับ
ครับครับครับ
ขอบคุณครับเชิญเข้าเลยครับ ขอบคุณมากครับ คุณครับขอบัตรก่อนนะครับที่จะเข้าโรงเรียน
ทำไมผมต้องให้บัตรคุณ นี่คุณรู้เปล่าผมลูกใคร
ผมไม่รู้ครับผมขอโทษ
ผมเนี่ยลูกพลเอกประยุทธ์จันทร์อังคารเลยนะ
ผมไม่รู้ครับผมขอโทษแต่ผมขอบัตรก่อนนะครับ
ผมไม่ให้
เอ้าคุณ เดี๋ยวก่อนครับ เดี๋ยวก่อน
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
โอ้โอ้ คุณทำอย่างนี้กับผมทำไม
อย่ามายุ่งกับกู
โอ้คุณเนี่ย โอ้ เออเดี๋ยวคุณเนี่ย ไม่ โอ้ โอ้เจ็บเข่า โอ้เป็นแผลหมดแล้วเนี่ย โอ้ โอ้ยมันเป็นใครวะ เฮ้ย เดี๋ยวได้เจอกัน เฮ้ยกวาดขยะต่อดีกว่า เฮ้ยไอ้ป้านั้นเป็นใครวะ เฮ้ยเจอแล้วมันอยู่นั่นไง ไอ้อิงเพื่อน เห็น
อ่า
ไอ้นั่นเปล่า
อ่าเห็นเห็นเห็น
เออนั่นแหละไปเรียกตัวมันมาให้หน่อยพอดีว่ามีเรื่องกับมันไป
เออได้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 ไป เอ้ยเดี๋ยวมีคนเรียกว่ะอยู่ตรงบันไดชั้นสี่ไปดูดิ
ใครวะ
เร็วๆดิ
แม่ง
มาดูมา
ไอ้เหี้ยอะไรเวลานี้วะไอ้สัตว์ ใครแม่งเรียกวะ สรุปแม่ง เรียกอยู่ชั้นไหน
อ๋อ อ๋อน่าจะขึ้นไปชั้นหกแล้วล่ะ
เอ้าไอ้เหี้ยเอ้ยอย่าให้รู้นะเป็นใครโดนกูแน่ไอ้สัตว์
ใครวะเนี่ยกู อ้าวมาเหรอ
เฮ้ยมึงเป็นใครเนี่ย
เอ้าคุณจำผมไม่ได้เหรอหน้าโรงเรียนไง เดี๋ยวได้เจอกัน จำได้ไหม
ไอคนกวาดขยะนี่เอง
เอ้าก็รู้ดิแล้วรู้เปล่าผมเป็นใคร
มึงเป็นใคร
กูเป็นประธานนักเรียน
เฮ้ยเอาพ่อเถอะไป
เออกูไล่มึงออกแน่ไอ้เหี้ย
ผมไล่คุณออก
ไม่ออก
ทำไม
ไม่ออก
กูไม่ออก ออกไปแล้วกูจะอะไรแดก
ออกทำอะไรแดกเหรอเฮ้ยเล่นมุกนี้เหรอมึงออกไป
ไป
ไป ไปเลย สุดยอดครับ เอ้าคุณอยู่นี่เองเหรอ นักเรียนใหม่สวัสดี ผมอยากจะสอนคุณแค่ว่าถ้าเกิดว่าคุณทำไม่ดีกับใครไว้อะในอนาคตอะมันอาจจะส่งผลให้คุณกลับมาเป็นแบบนี้เหมือนในคลิปก็ได้นะ ดังนั้นทำความดีไว้ล่ะ จุ๊บจุ๊บ